สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้แต่จะพามาดูช็อตเด็ดๆของยุ้ยชิตพรกำลังมาศนะคะ ที่ได้ทำการแข่งขันกับทีมของน้องไก่โทเรแอโร่ค่ะ ยุ้ยชิตพรกำลังมากสังกัดทีมฮิซามิสึสปริงนะคะ สามารถคว้าชัยเหนือโทเรแอโร่ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตค่ะ และในคลิปนี้นะคะ จะมีช่วงที่มือเซตเนี่ยมั่นใจในตัวน้องยุ้ยมากๆ จ่ายซ้ำให้ถึง สาม ครั้งค่ะ ครั้งแรกไม่ได้ส่งอีกเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สองไม่ได้ ส่งให้น้องยุ้ยอีกเป็นครั้งที่สาม เอาจนได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์สนุกๆพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มเกมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้แต้มมาเป็นของฮิซามิสึค่ะโทเรแอโร่เสื้อสีเหลืองนะคะ ฮิซามิสึสปริงเสื้อสีน้ำเงินค่ะ โห จังหวะนี้เสิร์ฟดีเลยค่ะ นี่ น้องไก่นะคะ เป็นคนเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟเอชค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ มือเซตส่งไปให้นะคะ ตบหนักตบแรงค่ะ ทางโทเรแอโร่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในช่วงแรกๆนะคะ นี่ค่ะ ยุ้ยหยอดไป สำเร็จนะคะ ชิตพรค่ะ ใส่เสื้อเบอร์สิบห้าค่ะทุกคน น้องไก่เสิร์ฟติดเน็ตค่ะ โค้ชให้ออกมาพักข้างสนามก่อนนะคะเป็นเกมรุกของฮิซามิสึค่ะ เกมรุกของโทเรค่ะ defense ได้ อ่า แต่บอลมันออกนะคะ ได้เป็นคะแนนของโทเรค่ะ บล็อกได้ค่ะทุกคน นี่จังหวะนี้นะคะ สุดยอดมากๆค่ะ ยุ้ยชิตพรกำลังมากนะคะ บล็อกได้ค่ะ พรึบนี่นะคะ บอลลงไปฝั่งตรงข้ามค่ะบล็อกได้อีกนะคะ ยังผ่านมือยุ้ยไปไม่ได้ค่ะ ยังผ่านไปไม่ได้อีกค่ะทุกคน อ่า defense ได้นะคะ ได้นะคะ ได้แต้มนะ เรียบร้อยค่ะ สู้กันอยู่หน้าเน็ต defense ได้ค่ะ ฮิซามิสึสปริง บุกไปยังผ่านไม่ได้ค่ะ บุกอีกครั้งเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นแต้มค่ะ ก็ช่วยกันดีเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆในทีมฮิซามิสึสปริงค่ะ โอ้โห บล็อกได้ค่ะทุกคน เขาตีมาแรงมากค่ะ แต่ไม่ผ่านมือน้องยุ้ยค่ะ จะผ่านได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ สุดยอดนะคะ เขาหยอดค่ะ มือเซตส่งให้ยุ้ย นี่ค่ะ เขา defense ได้ไหม ยัง defense ได้อยู่ค่ะ ยุ้ยรับค่ะ มือเซตส่งให้ยุ้ยอีกนะคะ โอ้โห บอลยังไม่ตายค่ะ มือเซตส่งให้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ มือเซตส่งให้เป็นครั้งที่สามเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ มันขึ้นอยู่กับความไว้ใจจริงๆนะคะ คือมั่นใจในตัวยุ้ยชิตพรกำลังมากจริงๆอ่ะ ส่งซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่จ่ายให้คนอื่นเลยอ่ะ จ่ายให้ยุ้ยคนเดียวเลยอะค่ะ ทุกคนถึงสามรอบด้วยกันค่ะ และยุ้ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สามารถที่จะทำแต้มนั้นได้สำเร็จค่ะ เหนียวกันจริงๆเลยนะ ญี่ปุ่นเนี่ย บุกไป อ่า ออกหรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นแต้มของทางโทเรค่ะ เสิร์ฟติดเน็ตนะคะ ฮิซามิสึสปริงค่ะ โอ้โห ตบหนักตบแรงจริงๆค่ะ ตัว เอ็ม บี ของเขานะ กำลังแขนเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ อ่า ยุ้ย defense ได้แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ ติดบล็อกค่ะ โอ้โห ตบหนักตบแรงผ่านบล็อกของยุ้ยไปได้ค่ะ น้องไก่นะคะ ได้ลงมาอีกครั้งค่ะในช่วงเซตที่สอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โทเรแอโร่ทำแต้มกันรัวๆเลยนะคะ ตบไปจากระยะสามเมตรค่ะ สวยงามจริงๆ ยุ้ยค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ ตบหนักตบแรงเหมือนกันค่ะ สำหรับสาวไทยของเรา โทเรแอโร่รับไม่ได้ค่ะ บอลกระเด็นออกไปเลย กอดกันกับเพื่อนเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเขา defense ได้นะ นี่ค่ะ บล็อกได้ค่ะ เขา defense ได้แล้วเขาเปลี่ยนเป็นเกมรุก แต่น้องยุ้ยก็ยังบล็อกได้ค่ะ ดีใจใหญ่เลยนะคะ เคลื่อนที่ได้ไวขึ้นมากๆนะ สำหรับยุ้ยชิตพรกำลังมากนะคะ ได้เป็นแต้มของฮิซามิสึสปริงค่ะ ยุ้ยหยอดไปค่ะ ได้เป็นแต้มของโทเรแอโร่ค่ะ อ่าออกนะคะ น้องไก่เสิร์ฟค่ะ บอลเร็วลงไปนี่นะคะ ยุ้ยค่ะ สุดยอดมากค่ะสำหรับสาวไทย จังหวะนี้แรลลี่กันอยู่นานเลยนะคะ พยายามทำเกมบุกค่ะ แต่ว่าแต่ละฝ่ายเขาก็ defense ได้หมด รับได้ค่ะ ฮิซามิสึสปริง รุกไป ยังเล่นต่อยุ้ยตบไปเลยนี่นะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นจังหวะมันได้พอดีค่ะ แล้วก็เป็นทางฮิซามิสึสปริงนะคะ สามารถเอาชนะทีมเทโรเอ่อโทเรแอโร่ไปได้นะคะ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ค่ะ เรามาดูคำให้สัมภาษณ์ของน้องยุ้ยในช่วงที่ได้รับรางวัล เอ็ม วี พี กันนะคะ
ブイオーエム。
วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเพื่อนๆในทีมค่ะ แล้วก็ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองได้ดีที่สุดค่ะวันนี้ภูมิใจมาก
そうですね。今日の。
ブイオーエムはミドルブロッカー、チタポーン・カムランマーク選手が選ばれました。さあ、では、このカムランマーク選手の喜びの声をお聞きください。
เขาก็ให้มีการพูดถึงความรู้สึกค่ะ นักข่าวสัมภาษณ์นะคะ น้องยุ้ยก็ได้บอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจเพื่อนๆในทีมนะคะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆค่ะ เอาละค่ะ วันนี้แต่ก็เอาช็อตเด็ดๆของน้องยุ้ยชิตพรกำลังมากมาฝากกันนะคะ เพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ